สวัสดีครับ อร่อยโพดๆกับนายท่องเที่ยวครับผมวันนี้พามาทานอาหารกันที่ครัวหนังลุงจังหวัดชุมพรครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอาหารใต้ขนาดแท้เลยครับผม ใครที่ยังไม่เคยอาหารทานอาหารใต้รสชาติอร่อยเด็ดดวงนะครับแอดมินขอแนะนำครัวหนังลุงจังหวัดชุมพรที่นี่ให้ให้ให้ทุกท่านได้สดับรับชมกันเลยครับผม ครัวหนังลุงจังหวัดชุมพรนี่เป็นอาหารใต้ที่แอดมินได้ทานแล้วรู้สึกว่ามีความปักใต้อย่างแบบถึงอกถึงใจมากเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในครัวเลยครับผม เรามากันตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับผมก็เป็นโต๊ะแรกเลย เดี๋ยวเราไปนั่งทานอาหารแล้วให้น้องมะนาว present อาหารของปักใต้ที่นี่ให้รับฟังรับชมกันครับ
อ่าอันนี้จะเป็นแกงเห็ดแครงนะคะ ใส่ปลาแห้งก็จะเป็นที่นิยมของอ่าของของคนใต้นะคะ หลาย ๆ จังหวัดเลย ถือว่าเกือบทุกจังหวัดของภาคใต้เลยดีกว่าเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้ปลาแห้ง ส่วนนี้จะเป็นเห็ดแครงและจะเป็นแกงกะทิประมาณนี้รสชาติก็ออกจัดจ้านเลยนะคะ เผ็ดร้อนอ่ะประมาณนั้นค่ะ แกงต่อมานะคะก็จะเป็นแกงกะทิใบเหลียงนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของภาคใต้เลยก็จะทำได้หลายเมนูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราสั่งก็คือเป็นใบเหลียงนะคะต้มกะทินี้เลย แล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูน้ำพริกนะคะ ชื่อเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำพริกแมงดากับสตอเผา ซึ่งสตอเผาตัวนี้ที่กรุงเทพอ่ะคาดว่าน่าจะหายากมากๆนะคะ ก็ต้องมากินที่ภาคใต้นะคะ แล้วก็กินคู่กันก็จะอย่างนี้เลย ถัดไปนะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะกินคู่กับแกงเห็ดแครงของเราก็ก็ก็คืออ่าปลาอินทรีเค็มนะคะ นี่กลิ่นนี้ทะลุจอมากเลยค่ะหอมมากก็จะเป็นเครื่องเคียงก็จะมีมะนาวพริกสดแล้วก็จะเป็นหอมนะคะ ที่เขาเรียกว่าถ้าภาคใต้เขาเรียกว่ายำอ่ายำปลาเค็มนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะ ชื่อว่ากุ้งผัดสตอนะคะนี่ก็จะมีกุ้งอย่างนี้เลยนี่ค่ะกุ้งสตอนะคะ ก็รสชาติจัดจ้านค่ะจานนี้จัดจ้านมากเลย เอาหิวข้าว
วันนี้อร่อยโพดๆกับนายท่องเที่ยวก็แวะมาที่ครัวหนังลุงนะครับรสชาติอาหารดีเด็ดดวงมากเลยนะครับผมหากใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ ราคาก็กำลังดีครับผมสามท่านแปดร้อยห้าบาทสวยงดงามครับ วันนี้ทางเราทางช่องเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้า ใครมีร้านเด็ดอะไรแนะนำในดวงใจกันมานะครับแนะนำกันมาได้เลยแอดมินก็มีคลิปร้านอาหารอร่อยๆมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมหากมีร้านเด็ดตรงไหนเจอได้เจออีกก็จะมาแนะนำเพื่อนต่อนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกระชักเจอกระชักปูนปูน